ตาดำๆได้แต่มอง EP1 ตอนราคาน้ำยางดี เป่านกหวีด มาตอนนี้ดัดจริตหวังช่วยเหลือ พรรคแมงสาบขอนายกช่วยเอื้อเฟื้อ ให้ชาวสวนกรีดยางได้ ยามเคอร์ฟิว ไอ้ชิบหายตอนไม่มีโรคระบาด ประท้วงรัฐเป่านกหวีดดังหวีดหวิว ไล่นายกยิ่งลักษณ์จนท่านปลิว สร้างเคอร์ฟิวยึดอำนาจจนชาติพัง ทั้งไส้กิ่วทั้งกลัวโรคที่ระบาด ข้อจำกัดมากมายต้องระวัง แต่ต้องเสี่ยงออกจากบ้านไปกรีดยาง เพื่อหาเงินมาประทังเลี้ยงครอบครัว จากนายหัวเคยมีเงินรับส่วนแบ่ง ต้องใช้แรงกรีดยางเองเพื่อเลี้ยงตัว 5 โลร้อยคือผลลัพธ์ ช่วยคนชั่ว จากนายหัวจึงกลายเป็นคนทั่วไป ถามคนใต้มีหัวใจกันหรือเปล่า ยังจะเลือกยังจะเอาพรรคนี้ไหม ตอนหาเสียงรับปากไว้ว่าอย่างไร บอกคนไทยจะทำเพื่อประชาชน บอกไม่เอานายประยุทธ์ได้ยินชัด นโยบายประกาศสุดเข้มข้น 65 บาทราคายางได้ทุกคน แต่สุดท้ายน้ำตาหล่นคนสวนยาง พูดขายฝันยังไม่ได้ครึ่งทักษิณ ยิ่งทำจริงยิ่งไม่มีแม้ความหวัง หากเปรียบเทียบยิ่งห่างไกลคนละอย่าง อยู่ในใจไม่มีทางคนจดจำ มีแต่คำสาปและแช่งให้พินาศ มีแต่คำขู่อาฆาตทุกเช้าค่ำ มีแต่คนอยากให้ตายชดใช้กรรม ไอ้คนชั่วพวกระยำทำคนไทย ตอนราคาน้ำยางดีมึงไม่คิด ตอนไม่มีโรคโควิดมึงอยู่ไหน ตอนนี้โรคระบาดมีคนตาย มึงจะช่วยคนปากใต้ได้กรีดยาง